โอเค พูดใหม่เริ่มต้นใหม่ คนน่ะ มันเอาคำพูดของผมไปพูดเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ2-3 ปีที่แล้วที่ผมพูดไว้หมดเลย เรื่องความคิดปรุงแต่ง ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าของจริงของปลอม เพราะทุกคนเราตั้งตนเต็ม TikTok ไปหมดเลยไอ้เรื่องความคิด เรื่องความไม่มีอะไร หลงคิดหลงอะไร ซึ่งผมแสดงไว้เมื่อก่อนเนี่ยผมแสดงไว้ให้คนเห็นว่าเรากำลังหลง หลงเพื่อจะให้ทำลายความหลงของเจ้ามโน จิตมโนวิญญาณเนี่ยแต่ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณผมยังไม่มีปัญญารอบรู้มากกว่านั้น แต่ผมหลุดจบแล้ว ผมพยายามที่จะบอกคนมาตลอด แต่คนไม่เข้าใจ นะฮะในจุดเนี้ย ก็ พอหลังๆมาคนมาฟังของผมเอาไปเป็นความรู้หมด แล้วก็ไปสร้างโวหารพูดเพราะๆแล้วคนมาทีนี้มันเกิดมันเป็นไวรัสอ่ะ มันไม่มีความ ศักดิ์สิทธิ์แล้วกลายเป็นชินหูคุ้นหูแล้วเปิดตรงไหนเขาก็พูดเหมือนกันพูดเหมือนกัน แต่พวกนั้นพยายามที่จะอธิบายใช้วาทกรรมคำพูดคำจาที่ดีๆ แล้วผมเป็นต้นตำรับ แล้วผมก็แสดงแบบนี้มาตลอดใช่ไหม ทีนี้คนก็เริ่มแอนตี้ผมว่าทำไมต้องพูดหยาบคนนั้นก็รู้คนนี้ก็เข้าใจเขาก็พูดได้ ทุกคนน่ะแกะเอาคำพูดของผมแต่เขายังไม่ถึงความจริง เขายังหลงในความรู้ตรงนั้นอยู่ คือเอาจำสิ่งที่ผมไปพูด เพียงแต่ว่า พูดจาให้มันดูดี แล้วก็เอาความคิดตัวเองไปใส่ นะฮะแค่นั้นเอง ก็เลยหลงกันอยู่ทุกวันเนี้ย คนก็เลยมองไม่ออกว่าของจริงของปลอม ก็เหมือนคุณตอนแรกคุณว่าผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์นู่นอาจารย์นี่ นั่นแหละ แล้วผมจะพูดเรื่องรายละเอียดตรงเนี้ย หลังเพราะตอนนั้นน่ะผมที่ผมอธิบายผมพยายามที่บอกว่ามันไม่มีอะไรมันคิด คิดกับไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะกระชากความหลงของคน แต่ตอนนั้นน่ะการตรัสรู้ธรรมของผมมันยังไม่บริบูรณ์ มันเลยไม่มีพลังที่จะเข้าไปฉุดช่วยตรงนี้ไปไล่ฐานของเขาได้จริง ๆ มันก็เลยพูดในตรงนี้เผื่อใครจะเกิดปัญญาพลิกได้ แต่มันไม่มีมันยากไง คนได้แค่รู้ไง แค่ได้แค่รู้จัก แต่มันยังจบไม่ลงมันยังไม่ถึงทำลายตัวสุดท้ายได้ มันก็ยังมีกิเลสมีมโนวิญญาณน่ะจิตมโนวิญญาณ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละที่ต้องทำลาย ไอ้จิตมโนวิญญาณมันเพียงไปรู้ขันธ์ห้าตามแบบฉบับที่ผมพูดเพราะมันเป็นภาษาไทยง่ายๆไง เมื่อก่อนมันจะสอนภาษาบาลีกันไง ปฏิจจสมุปบาทนู่นนี่นั่นแต่คำพูดของผมมันทำให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาฟังได้ง่าย แล้วมันยังไม่ถึงทำกันอ่ะ มันแค่ไปรู้อ่ะ แล้วก็ตั้งตนขึ้นมาอยากไปบอกเขาแค่นั้นเอง มันยังทำลายตัวมโนไม่ได้ทำให้มโนมันฉลาด ฉลาดรู้ ถ้ามโนมันฉลาดแล้วนะจิตมโนมันฉลาดแล้วเนี่ย พุทธเจ้าไปโปรดมันก็ไม่รับโปรดไม่ได้ ไปเทศสอนมันก็ไม่ได้ต่อให้ผมพูดยังไงมันก็ไม่ยอม
ที่บอกว่าอย่าเป็นอาจารย์กันนะเนาะ
เออ
แต่เห็นเยอะเลยมีเยอะเลยหนูว่าอุ้ยทำไมมันเกลื่อนจริงๆเมื่อ3
พอมัน พอมันได้ความรู้ไง
ปีที่แล้วฟังอาจารย์นะมันไม่ค่อยมีจริงอย่างอาจารย์มันจะมีไม่กี่คนที่พูดต้นๆน่ะ
ใช่ เออ
ตั้งแต่คุณแต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
เออ
แบบกลุ่มๆนั้นน่ะ
เออ
แล้วเราก็ฟัง
เอ่ยชื่อได้เพราะเราไม่ได้ไปโจมตีอะไรเขาเนี่ย
เออ
เพราะเราก็พูดตามความเป็นจริง
ก็คืออาจารย์ดอแล้วก็คุณสอนอะไรนั่นน่ะ
อืม เออ
จะคล้ายๆกันแล้วก็หนูก็มาเจออาจารย์สงสัยเป็นพวกเดียวกันแหละ
อืม
แต่เราตอนนั้นเราฟังอาจารย์ดออยู่2 ปี
อืมจานผมยาวใช่ไหม
อาจารย์ผมยาวแล้วทีนี้เราเข้าใจที่แกพูดนะ
อืม อืม เพราะเขาจะพูดเรื่องสมมุติภาษาเก่งมากแล้วเขาเบอร์หนึ่งด้วยสมัยนั้นน่ะ
อืม เออ แต่ก็ขอบคุณท่านที่แบบว่าให้เราเข้าใจแบบแยกเรามาจากไอ้บุญอะไรที่เราบ้าอยู่ตอนนั้นน่ะ
อืม อืม เออที่งมงายอ่ะ เออ
มาฟังอาจารย์ดอแล้วเราตัดบุญออกเลยมันเก็ตบางอย่างแต่มันก็ยังอย่างว่ามันยังไม่ถึงที่สุดเนาะ
อืม
จนอยู่ๆวันหนึ่งไม่ได้ฟังอาจารย์แล้วนะหายไปสักพักเลยหนูจากอาจารย์ดอปุ๊บหนูก็รู้สึกอิ่มตัวกับอาจารย์ดอไม่ไปไม่มาก็เข้าใจอยู่นะแต่มันก็อย่างเงี้ยหนูก็ไปเริ่ม
อืม อืม ตัวมันติดตัวสุดท้ายไง
ตั้ง หนูไปตั้งตัวรู้ทีเนี้ยอาจารย์หนูก็เฝ้ารู้ตัวเองเฝ้ารู้เหนื่อยยังไงเหนื่อยโอ้ไม่ไหวไหว
อืม อืม อืม
หนักเหนื่อยหนูก็ไปฟัง
อืม เดี๋ยวไอ้ตั้งตัวรู้เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังเนี่ยคนตั้งตัวรู้ยังไงคนหลงยังไงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวค่อยนั่น โอเคเอาต่อ
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง นั่นแหละเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเล่าประสบการณ์พอหลังจากนั้นยังไง
ก็คือ
ไปฟังมาเยอะฟังใครมาบ้าง
อุ้ยอันดับแรกหนูเริ่มต้นชีวิตเลยตอนนั้นมันปี 2008ไอ้ของฝรั่งเนาะค
กี่ปี กี่ปีอ่ะ อืม อืม
ริสตศักราช2008หนูเริ่มสนใจธรรมะเพราะหนูอยากมีหูทิพย์ตาทิพย์ตอนนั้นหนูเป็นบ้ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนูอ่านหนังสือรอนดาเบิร์นหนูก็อยากแบบตอนนั้นหนูทำธุรกิจอยู่เนาะหนูก็ว่าอุ้ยถ้าเราเข้าใจคนอ่านจิตคนได้คงดีอุ้ยทำไงดีวะอ่านหนังสือธรรมะเราก็เลยอยากเรียนครูสมาธิ
อืมอืม อืม อืม อืม
หนูก็ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปริยางเรียนครูสมาธิรุ่น 30
อืม อืม ครับ
จบรุ่น30ก็ตอนนั้นครูสมาธิจบก็อกหักอกหักแล้วก็
อืม
ไปไอ
ได้อะไรจากตรงนั้นเดี๋ยวต้องถามเป็นช็อตๆแต่ละอาจารย์ได้อะไรจากตรงนั้น
ปฏิบัติธรรม จะก็ได้ทุกอาจารย์นะคะก็คือเริ่มแรกมันทำให้เราอยากมาทางนี้
อ๋อไม่ไปฝึกครูสมาธิได้อะไร
เออตั้งต้น ก็มันก็ได้ความสงบมัน <chuckles> มันก็ไม่ได้ไปมาแล้วท่านก็สอนว่าต้องสะสมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอามา
อืม เออ อืม นั่นมันสะสมกิเลสนะถ้าสะสมอ่ะ
<laughs> สะสมบุญไอ้สะสมนั่นแหละสมาธิ
<laughs> นี่แหละสะสมบุญเนี่ยสะสมกิเลสสะสมความอยาก
สะสม ท่านหนูพูดผิดค่ะหนูสะสมสมาธิเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในอนาคตรักษาโรคแล้วก็
อืม นี่ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวขอ สะสมสมาธิกำลังจะเป็นฤาษีนะโอเคต่อ
<chuckles> เออนั่นแหละหนูก็ก็จบหลักสูตรเนาะแต่หนูก็ไม่ก็เพื่อนๆเขาก็เนี่ยมันต้องเดินอย่างนี้สมมติเราตอนเราไปเรียนนะต้องเดินอย่างนี้ต้องห้ามอย่างนี้เราว่าเออเราในหัวก็คิดเอ๊ะมันจะขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่เกี่ยวกับท่าทางละมั้งไอเราแต่เราก็ไม่อะไรรุ่นพี่เขาเนาะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะช่วงที่เรียนพอไอ้นี่หนูก็ไป
ตอนนี้รู้ตัวหรือเปล่าที่พูดเนี่ย
จะ รู้บ้างไม่รู้บ้างบางทีก็หลงค่ะ
ไม่ไม่ไม่
คือหลุดไป
ไม่ที่พูดไปเลยเอาตอนนี้
อ๋อตอนนี้รู้ตัวค่ะรู้ตัว
รู้ตัวไหมเออเอาคุยต่อ
อ่ะ หลังจากนั้นก็ จากหลวงพ่อวิริยังจบหลักสูตรก็เผอิญชีวิตพกผันหนูก็ไปปฏิบัติธรรม
เดี๋ยว อันนี้รู้ตัว
รู้ตัวค่ะ
ไม่ได้รักษานะ
ไม่ได้รักษาอะไรคะ
ไม่ได้รักษาให้รู้ตัวนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะพูดไปเลยค่ะ
เออเออโอเคโอเคเออเอาต่อ
ไม่ได้รักษาค่ะ
อืม
ก็คือหลังจากนั้นก็ไปปฏิปทานสี่
อืม
ที่อะไรนะภาคกลางน่ะโอ้ยลืมชื่อละ
ไม่เป็นไร
หลวงพ่อจรัญ
อืม
ก็ไปงั้นสักพัก
ตอนนั้นแกยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
เออ แกยังไม่อ้วนใช่ไหมตอนนั้น
อุ้ยแกเอ้ยแกไม่รู้สึกว่าแกจะเอ้ยแกอ้วนค่ะแกอ้วนแกอ้วน
อ้วนแล้ว
อ้วนแล้วค่ะเรื่องใกล้ๆสุดท้ายของชีวิตของแกแล้วหนูไป
บวมแล้วบวมแล้ว เออคือบวมแล้วอืม
เออเออใช่หลังจากนั้นก็ไปเชียงใหม่เชียงใหม่มาหนูก็ ถ้าที่ไอ้นี่หนูก็มาส่วนมากหนูจะติดอ่านหนังสือหนูชอบอ่านหนังสือทุกหนูก็มาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไปต่างดงต่างดาวศึกษาไปสารพัด
สัญญาทั้งนั้น
มิติที่ห้าเออหนูก็อยากรู้เนาะ
อืม
หนูก็เออเรียนรู้ให้มันอย่างนี้ เอ๊ะแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นถ้าเป็นพุทธเราก็มาเจออาจารย์แดงทีนี้
ก็อยากรู้อีก
เออเจออาจารย์แดง
ความอยากของเราคือตัณหานะโอเคเล่าต่อไป
จ้ะอาจารย์แดง2 ปีแล้วก็มาเจออาจารย์แดงเสร็จก็ลุงหงอกต่อ เหมือนอิ่มตัวกับอาจารย์แดงก็ไปลุงหงอก
เออลุงงอกนี่ที่เขียนอะไรอธิบายอะไรเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
ใช่ ใช่หนูไปอยู่กับลุงหงอกประมาณลุงหงอกก็ดีค่ะที่สอนให้ไอ้นี่แต่แกเหมือนแกยังไม่สามารถที่จะไอ้นี่คน ให้รู้ตามแกได้เออแกก็เลยสอนมาทั้ง
อืม ชี้ตัวจบไม่ได้แล้วเอาพูดง่ายๆเออ
ดูแล ดูแลร่างกายเพราะแกจะพูดอย่างหนึ่งซึ่งหนูจำได้แกจะบอกว่า
เออ
เชื่อตัวเราเชื่อตัวเรามันจะมีบางอย่างบอกเชื่อตัวเรา
เชื่อตัวเราก็ยังไม่ได้
อืม
สำหรับผม โอเคเล่าต่อไป
หลังจากนั้นอาจารย์หงอกอาจารย์หงอกปุ๊บชีวิตหนูมันก็เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเออลุงหงอกค่ะลุงหงอกแกไม่ชอบให้พูดอาจารย์ลุงหงอกหลังจากนั้นหนูก็มาเพื่อนหนูก็ส่งคลิปมาพอดีว่าส่งคลิปอาจารย์มาเพื่อนไม่เคยเจอกันแต่แบบอยู่ในกลุ่มชอบอะไรเขาทักมาทางเฟซนะคะเป็นผู้หญิงตาย
ลุงงอก อืม
<chuckles> คิดว่าเขาเคยโทรมาหาอาจารย์นะหนูจำเสียงเขาได้หนูว่าตาย
อืม
ตายแน่นอนเลยจากสุพรรณน่ะพูดเหน่อๆช่วง ใหม่ๆแล้วทีเนี้ยเขาส่งคลิปอาจารย์มาให้ดูเราว่าเฮ้ย
อืม
ลูกศิษย์อาจารย์แดงนี่หว่า
อืม
ไอเราก็คิดเอาเองเนาะแต่ก็เปิดใจฟังฟังแล้วคราวนี้มันเปลี่ยนไปอาจารย์
อืม อืม
มันเปลี่ยนไปหนูแบบ เหมือนเราเหมือนอะไรมันก็อืมอืมตามอาจารย์เฮ้ยมันเปลี่ยนเว้ยมันไม่ได้พูดเหมือนอาจารย์เอ้ยอาจารย์ดออืม
ไม่เป็นไรก็อาจารย์แดงก็เอ่ยชื่อเขาไปแล้วก็เอ่ยไปเถอะ
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะก็หลังจากนั้นก็
อืม
นั่นแหละเริ่มมาฟังอาจารย์ฟังฟังฟังมากๆแรกๆน่ะมันเหมือนมันไม่ได้อะไรฟังไปฟังมามันล็อกตัวเองไงไม่รู้หนัก <chuckles> หนัก
เห็นบอกไปฟังสุภวรรณกรีนด้วยนี่
เออค่ะค่ะมันมีช่วงหนึ่ง
ก่ อนผมลึกหรือหลัง
ก็ ประมาณไล่เลี่ยกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม
สับรางกันบ้างฟังเพราะหนูก็ฟังหลายๆอาจารย์หนูก็ฟังพระวิญญาณคือหนูเป็นคนอยากรู้
อืม พระวิญญาณอีก
หนูอยากรู้ หนูไม่ได้แบบว่าเอาไปเกาะติดที่ไหนคือเราไม่ติดที่ไหนแต่เราอยากรู้เรามีความอยากรู้เยอะ
คุณ ผมจะพูดอุปมาอย่างนี้
จ้ะ
เหมือนคนอยากออกท่องเที่ยวอยากรู้ทุกอย่างอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเพราะไปตรงไหนแล้วก็ไม่เที่ยงก็งั้นงั้นงั้น
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คืออยากรู้ว่าที่สุดมันอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะถูกต้อง
เออเรายังค้นหาตัวเองไม่เจอ
ถูกต้องค่ะ
เออนั่นแหละ
อืมนี่แหละ
ทางธรรมก็เหมือนกัน
อืมจริงค่ะ
อืม แล้วยังไงต่อทีนี้ไปฟังเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็นั่นแหละ หนูฟังเหมือนหนูไม่ได้ไปติดยึดใครเป็นหลักเป็นอะไรเหมือนหนูไม่อยากมีพวกมีพ้องหนูแบบเหมือนหนูก็อธิษฐานจิตขอให้แบบว่าหนูเจอของจริงขอให้แบบเวลาที่หนูจะแบบไปยึดใครแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ให้มันมีอะไรดึงออกมา
อืม อืม แต่พระนี่ไม่ค่อยเน้นใช่ไหมไม่ค่อยฟัง
ไม่
อืม
ไม่ค่อยละ
อืม
เหมือนหนูไม่
ตั้งแต่ท่านอาจารย์แดงใช่ไหม
ใช่เหมือนบางอย่างมันบอกหนูว่าที่สุดแล้วมันไม่ใช่ที่อันนี้มันรู้เองอะเหมือนฟังแล้วมันก็รู้
ก็เลยทำให้ อืม ก็ ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับพระกับโยมผมก็พูดเสมอเออ
ใช่ มันบุญเบิญนี่อะไรไม่เกี่ยวเลยทุกวันหนูฟัง
เอาถ้าเราจะหาทางหลุดพ้นมันไม่ต้องไปเกี่ยวกับบุญกุศลเนี่ย
ใช่ใช่
ตรงนั้นอ่ะแต่ว่าเราทำกุศลในใจของเราเนี่ยเป็นคนดีในมรรคมีองค์แปดแค่นั้นเองเส้นทางอ่ะ เออกุศลมันต้องเกิดจากการสละออกไม่ใช่การเอาเข้า
ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วไงต่อ
ถูกต้องแล้วค่ะและทีเนี้ยหนูก็ฟังคุณน้องคนหนึ่งแต่ฟังก่อนใครเลยอันนี้เขาจะไม่ได้แบบไปเน้นธรรมะแต่หนูชอบวิถีชีวิตเขาชื่อว่าทฤษฎีกลับหลังหันคุณปรินมาสเตอร์ปรินแล้วหนูฟังเขาพูดหลายๆอย่างเนี่ยพูดแล้วมันแบบเหมือนมันตื้นตันมันหลายๆอย่างเนาะ
อืม อืม อืม
มันเหมือนแบบเขาให้สละออก
อืม
สละสละสละเหมือนทุกวันเนี้ยเราอยากสละแต่เราเหมือนยังอุ๊ยนี่ทำไมเราจะร้องไห้วะ
เดี๋ยวฟังผม การสละออกก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ต้องฟังก่อนนะ
จ้ะ
ให้สละไม่ใช่เกินจนเบียดเบียนตัวเองเพราะคนบางทีเนี่ยมันเริ่มซึ้งในกุศลเนี่ยมันบางคนอยากจะอุทิศตนอยากจะทำแต่ให้คนอื่นนี่ก็ไม่ใช่วิถีของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ความเป็นกลางนะ เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นกลางไม่เบียดเบียนตัวเองจนเกินไปไม่เบียดเบียนคนอื่นจนเกินไปอยู่ในทางสายกลางบางคนไปเพราะมันมีความเชื่ออยู่พอมันติดในกุศลแล้วมันจะสละออกทุกอย่างทำเพื่อคนอื่นตลอดจนไม่สนใจตัวเอง
เออ
เพื่อจะเอากุศลมันจะไปติดกุศล
อีกอย่างหนึ่งมาสเตอร์ปินเขาไม่ได้สอนสละประมาณนั้นนะคะมี
อืม เออ
พูดใช้คำง่ายๆหนูอาจจะพูดใช้คำของเขาผิดเขาไม่ได้แบบอย่างเงี้ย
อืม
มีอิสรภาพทางจิตวิญญาณเหมือนกับแบบไอ้ใจเรามันก็เริ่มรู้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยที่จริงมันไม่ใช่การไปหาบุญไม่ใช่การไปอยากได้อยากมีอยากนิพพานเออถามว่าจริงไหมเราอยากอะอยากแต่เราก็รู้ตัวว่าเราอยาก
ถูกต้อง อืม อืม อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนแบบมันไม่ใช่การไปเอาไปเอาไปเอาเอาอะไรก็ได้ที่เอาอืม
จิเดี๋ยว รู้ตัวว่าเราอยากใช่ไหม
รู้ค่ะ
เออ
รู้
แล้วความอยากมันเที่ยงไหม
มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
อ่า
บางทีมันคิดได้มันก็ปล่อย
ก็คือมันไม่เที่ยงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีอะไร
หมายถึงยังไง
หลังจากความอยากมันหายไป
มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็ใช้ชีวิต
เออดี ดีดีแล้วคุยต่อไป
เออค่ะ
เออ
นั่นแหละหนูบางทีก็อุ้ยอยากมากบางทีรู้ตัวเผอิญหนูมีแฟนที่คล้ายกันด้วย
เออ อืม อืม
เป็นทางเดียวกันเดะแฟนหนูเขาก็เนี่ยเนาะ
อืม
ก็สนับสนุนกันก็มาอย่างนี้ก็ปรึกษากันสองคนเพราะเราคุยกับใครไม่โลกใบนี้เราคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ไม่มีกลุ่มมีก้อนไม่ได้ไปสนใจไม่อยากเข้ากลุ่มไม่อยากเอาตัวเองไปผูกอะไรกับใคร
นี่อาจารย์ก็ยังไม่สบายยังไม่หายดี
<chuckles> นั่นแหละ
แต่มันต้องทำหน้าที่ก็คือยังมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่แต่ได้อยู่
จ้า อืม
โอเคเล่าต่อ
จ้ะนั่นแหละค่ะอาจารย์ก็ถึงที่สุดแล้วหนูก็กลับเริ่มมากลับฟังอาจารย์ฟังบ้างบอกตรงว่าหนูฟังบ้างไม่ฟังบ้างเพราะหนู
อืม
ฟังเยอะเหมือนหนูรู้ทุกคำของอาจารย์แล้วมันเก็ตในหัวแต่มันไม่ลงใจอย่างที่บอกบางทีหนูตั้งใจฟังมากยิ่งตื้อหนูว่าโอ๊ยไม่อะไรแล้วบางวันหนูไปเดินหนูชอบเดินริมคลองซึ่งเดินริมคลองมันคือการหนูไม่หนูปล่อยหนูไม่อะไรเลยไม่ได้อยากว่าจะต้องอะไรเกิดอยากมีเออช่างหัวมันเถอะถ้าเราจะ
อืม
แล้วบางวันมันก็มีอาการแบบ เหมือนแบบยังไงอะมันก็โล่งๆสบายสบายเหมือนเข้าใจ เหมือนโอ๊ยพูด
ตรงนั้นมันเป็นเส้นทางของปัญญานะแต่ไอ้ที่คุณบอกว่าไม่อยากเอาอะไรเนี่ยมันก็สบายนั่นเป็น
ยาก พูดยาก
มันหลอกตัวเองอยู่
เอออาจจะค่ะคิดว่า
เออแต่ไอ้ตัวที่มัน บางครั้งมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ทางปัญญาแต่เราไม่สามารถมีใครมาไขคำตอบมาชี้ได้
อืม
มันก็จะวกกลับไปในเรื่องสมมุติเหมือนเดิม
อืม
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่เข้าใจที่หนูอยากมาหาอาจารย์หนูก็ว่าสักครั้งคงได้มากราบแล้วหนูคิดว่าเฮ้ยเราอยากเฮ้ยเราอยากมีอิสรภาพเว้ยต้องไปหาอาจารย์ใจหนึ่งก็บอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยแล้วแต่คือมันแบบว่ามันคู่กันอยู่ไง 50อันหนึ่ง50อันหนึ่งก็ยังยึดอยู่50อันหนึ่งมันเข้าใจแล้วว่าเออมึงยึดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
มันรู้
อืม
นั่นแหละ เออหนูจะพูดถึงไหนนะหัวหนูมันไม่คิดบางทีสมองหนูมันไม่คิดนะอาจารย์หนูไม่รู้จะบอกว่ายังไงอยู่ๆมันก็แบบอย่างนี้เลย
อืม อืม อืม
อืม ค่ะ
แล้วยังไงพอฟังอาจารย์เข้าใจอะไรบ้าง
ฟังอาจารย์เข้าใจอะไรบ้างหนูจะบอกว่ายังไงมันอธิบายไม่ได้
เด้อ
มันอธิบายไม่ได้อาจารย์หนูไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงเอาเป็นว่าหนูไม่มันไม่มีคำพูดที่อาจารย์พูดมาน่ะก็
อืม
เออนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะตอบไป